สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะ มาเทเสา ประตูรั้วนะคะทำประตูกันนะคะ อ๋อ
ไปก่อนนะ80บ่
อันบ่ไปยัง80
ถึงบ่
ช่อง
อ่ะ
อันนี้ก็เทขายเลย
ทับเสานี่เหรอ
เดียวนี่กัน
ตรงนั้นเทลงเสาบ่
ไปสองเลย
เดี๋ยวเอาอันนี้ออกเฮ้ยมันติดเปื้อน
ทุ่มทองมึงกันนะ
โอ้ยอย่าไปสู้มันเลย
แต่ทุ่มทองเจ้าคักๆเลยนะ
ต้องราคาจำนี้เลย อันใส่ ไหม
ครับ
ตามไม่ได้อีเบะ
ได้
มันคือ อึดอึดอึดลงเลย
อืม มันเป็นหยังดอกเอาใส่เลย นะล็อกแล้ว
เบิ่งเทิง
บ่
เป็นหมันจ่อย
ยาดอกไม่มีแม่ละ
อ๋อมันเดินอยู่เนาะ
เอาพี่กลับลูก
มีคนลงก็สิลงหน้าที่ช่วงล่ำแล้วล่ะ
เดี๋ยวพ่อไปเอาไปนะ พามาบอกว่าป่าดีจริง
ครับผม
โอ้ผสมปูนนะพี่น้อง
สุดยอดแต่ว่ามือผสมปูน
ตอนนี้นะคะเราก็รอหิ้วปูนนะ
ปล่อยพี่วางไปเอาไฟมา
กล้ามขึ้นบ่เฮ็ดอันนี้
ช่วยกันนะนำทีมโดย
ออกกำลังกายไปในตัวนะครับ
สตอรี่นะคะ
แต่ว่ามันจะต่างกันนะครับผมออกกำลังกายกับทำงาน
โอ้โห
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะตอน
อย่างน้อยเพิ่น
เหมือนดาราเลย
กล้ามอยู่เรา
มาผสมปูนกันนะคะ
ยอดเลยนะหนุ่มโอ
เหนื่อยแล้ว
ยอดสุดยอด
ยกชูมือนะ
เดี๋ยวเราแผนกหิ้วพี่น้องแผนกหิ้วช่วยเท
ช่วยกัน
หิ้วทำไม
ฮะ
ลากบึ้มแล้วแล้ว
อ๋อลากเลยบอก
อันนี้เป็นละพากันดี
โอ้โหลากไปเลยโอ้โหโอ้โหไอเดียเจ๋งพี่น้อง โอ้บอกว่าลากเลยฮะไม่ต้องหิ้ว
มันตักกันเทิงเบิดละข้างล่างยังแห้งแกแซะอยู่
โอ้โหโอ้เดี๋ยวพี่ชิมก่อนนะ รสชาติมันดีไหม
มาได้พี่ครับ
โอ้เค็มเค็มกำลังอร่อยเลยกำลังอร่อย อร่อยแล้วปูนนี้นะพี่น้องโอ้โห
ขอแสงหน่อยเร็ว
ขอแสงครับแสงครับแสงมา อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ท่านมากค่ะสวัสดี
กระบะปูนไว้มองนั่นมองเท่หุ่นมองเท่ก็อยู่ไกลจ้ะอยู่มอง
วายกันเลยครับ
สู้ตอนเท่สู้กับเอาเข้าไปใกล้ๆซะก่อน
เอาเด้อมานะก้า
แห้งอยู่
ทำไมเราไม่ป่องกันเลย
แรงยังเยอะอยู่
อันทำด้วยกันนี้ไม่มีใครป่องสักคนเลยใช่ไหม
มาแม่มากันตูดมาแม่
ทำนี้ให้ท้ายมุมเดียว
เราเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะครับ
เราย่างไปทั้งหมดที่ไหน มา
เอาโมเมนต์อยู่หันบ่ไปใจ
มาลากลาก ลากเร็วมาช่วยกันเร็วพี่น้อง
ระวัง
อ้าวดันดันดันหนึ่งลากสองลากสามลากสี่ อ้าวหนึ่งสองสาม
ออกจะออก
ปูนปูนออกปูนออก
เจ้าไปใส่ก่อน
เอาปูนมุมไหนก่อน
แล้วข้างเขาว่างเสาหุ่นเลย
เออเอา
นี่ก็ว่างคือกัน
เอ๊ะ
นี่ลงเดี๋ยวเพิ่นมาตั้งดอก
บอก
เอาไปใกล้ๆกันตัวลากไปถึงมัน
เอามามามา
เอานี่ มันไอ้ยังก็เอิญนั่นกระจายน้ำหนักก่อน
หนึ่งสองสาม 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 หนึ่งสองสาม
ตอนมันล้ำเลย มินไม่ถือกระเป๋าดำไปหาป่ะ
นั่งเร็ว
ตอนนี้ก็พากัน
นั่งบนปูน
วัดระดับอยู่นะคะ จะเทปูนนะคะ
ดากเปื่อยหาให้เด็กหน่อยนั่ง
บอก
ปูนมันกัด
ตอนนี้ก็วัดระดับ อยู่นะคะ
แน่นเลยแน่นถามแน่นยัง
บอกอยู่มันยังอยู่ไกลกว่า อันนี้มันอยู่ไกลกว่าแหม
มันไปตั้งแล้วตัวนั้น
เออ
คอยกันงง
เอาไปยายไปมา
กำลังตั้งเสานะคะวัดระดับน้ำอยู่นะคะ บุญก็ผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ
กับไอ้เสือนะไอ้เสือไม่รอช้าครับไอ้เสือเอามือจกเข้าไปแล้วครับผมจกเข้าไปแล้วนะบัดนี้
วัดระดับก่อนนะคะ ก่อนที่จะเทปูนนะคะ มินน้อยก็มานั่งให้กำลังใจนะคะ นั่งตุ้มผ้าอยู่ มินน้อยจะไปกับแม่แล้วบ๊ายบาย
ให้มาตักปูนลงซอยเพิ่นเลย
ปูนลงเลย
เดี๋ยวนี่
มันเหนียวเนาะเอาน้ำใส่อีกบ่
มาสายยางมา
เอาไปเอาไปเอาไป
สายยางมาบอก
ไป
เขาเล่น
บอกแล้วลงวางไม่เชื่อกัน
ไป เดี๋ยววิ่งไปเปิดน้ำก่อน
เรียนเลยเจ้า
แป๊บหนึ่งด้วยใจเย็น
เห็นแล้วนะ
เอลั่น เอลั่นเจอแล้ว
เห็นอะไรมืด
เห็นแล้วป่ะ
นี่นี่
ที่โต๊ะนั่นแหละระว่างโต๊ะ ตรงปลั๊กไฟนั่นแหละ
ไม่น่าปิดเลย
ปิดเลยบอก
เออไม่ต้องเจ้าไม่ต้องวิ่งมาแบบ
โอ้นี่คนยางเข้าไปเลย มีแต่บดายางพานลงพันหากระคุ ก็ได้บ้านยืนคุยกันกับเพิ่นนั่นแหละจ้ะน่ะ
วางอยู่ตรงโต๊ะปลั๊กไฟนั่น
โอเคปะโอเคนะ อ้าวพี่จะบอก
แล้ว
เอา
ได้อย่างนู้น
เดี๋ยวเจ้าที่ก่อนจังจับ แต่ว่าเปิดมัน
ให้ขยับไว้ก่อนดิ
เห็นเขากลัวยูทูบเขาล็อก กลัวเขา
บ้านนอกไปหา
ไปอยู่ห่างผมทำไมไม่ไผ่ ตัดลาด
เสือ เรียนจังเลยเนาะ อ่ะไปมาหนึ่งสอง ช่วยกันมันมาไว้มันมาไว้ สองสาม หนึ่งสองหนึ่งสอง
เจ็ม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 
เต็มเลย เดี๋ยว
เอาลงมาจ้ะ เออ
เสร็จแล้วนะคะกระบะหนึ่งนะคะสำหรับที่นี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ